สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้าน Lovely Sakura นะคะ พี่แตงกวามาแล้ว และเนื่องด้วยว่ามีสายรายงานเข้ามานะคะว่าเกม Sakura School Simulator มีการอัปเดตแล้ว และในตอนนี้เป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดศูนย์สามแปดจุดแปดหนึ่ง ค่ะ อ่ะพอได้ยินแบบนี้ที่แน่ๆ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์สามเก้า เนี่ยอยู่ไม่ไกลแล้ว รอบนี้ยังไม่ถือว่าเป็นอัปเดตใหญ่นะคะสำหรับพี่เพราะว่ามันดูจะเป็นย่อยๆมากกว่านะ ก็จะมีทางด้านของเสื้อผ้าที่มาใหม่ ชุดแรกของผู้หญิงค่ะ พนักงานอู่ซ่อมรถ ชุดที่สอง ชุดตำรวจ ถัดมาชุดที่สามเป็นชุด Baby Angel ค่ะ และถัดมาชุดที่สี่เป็นชุด Baby Devil ชุดที่ห้า Baby Mushroom นะคะธิดาเห็ดต้องมาแล้วงานนี้ สำหรับชุดที่หก Baby Pumpkin นะคะ อันนี้ธิดาฟักทองก็ยังได้ และส่วนชุดที่เจ็ดเป็น Baby Angel แบบที่สอง ชุดที่แปด Baby Devil แบบที่สองค่ะ ทางด้านของผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดที่เพิ่มมาใหม่ ชุดแรกที่เพิ่มมาก็จะเป็นชุดตำรวจแบบที่เห็นเลยนะคะ เท่ๆแบบนี้ และชุดที่สอง Baby Angel นะคะ อันนี้เป็นแบบของผู้ชาย ชุดที่สามค่ะ Baby Devil ในสไตล์ของผู้ชาย แล้วก็มี Baby Mushroom เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้สามารถทำโอรสเห็ดได้ หรือจะเป็นโอรสฟักทองดี และตบท้ายด้วย Baby Angel แบบที่สอง และ Baby Devil แบบที่สองค่ะ อ่ะและตอนนี้เราเข้ามาสู่ในตัวเกมกันแล้วนะคะ เพราะว่าทางด้านหน้าก็ไม่ได้มี accessory อะไรเพิ่มเติมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นสำรวจเลยนะคะ ถ้าไม่ครบยังไงสามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ได้นะ เพราะว่าไม่แน่มันอาจจะมีสถานที่ลับหรือว่าสิ่งของอะไรที่เพิ่มเติมมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บตกกันอีกทีแล้วกัน มาเริ่มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไล่ดูนะคะ ความจริงพี่ก็ดูมาแล้วล่ะใน head เนี่ยไม่มีอะไรนะคะ มันจะมีในนี้นะคะ left hand กับ right hand มือซ้ายมือขวา มาเริ่มต้นที่มือซ้ายก่อน ก็จะมีกระเป๋าที่มันอัปเดตมาใหม่ ก็จะมีมาใหม่หลายแบบเลยนะ มีกระเป๋าเดินทางด้วย แล้วก็จะมีกระเป๋านักเรียนนะคะ สีชมพู สีน้ำเงิน และทางด้านของกระเป๋าถือ สำหรับทางมือขวาก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาก็จะมีกระเป๋าแบบเดียวกันนี่แหละ เพียงแต่ว่าสลับข้างมือมาเท่านั้น โอเค ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเฟื่องฟ้ากับประธานแฟดนะคะ เนื่องจากพี่ทำเรื่องนี้อยู่ก็เลยขี้เกียจเปลี่ยนอวตารนะ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Pose Mode บ้างในส่วนของท่าทาง ขอสปอยเลยแล้วกัน ไม่มีท่าใหม่ที่เพิ่มมาเลยนะคะ อย่างที่เห็นว่าท่าทางทุกอย่างยังคงเดิมอยู่นะ เดาทางว่าการอัปเดตแบบครั้งยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะมันน่าจะเป็นช่วงปีใหม่ อันนี้พี่รู้สึกแบบนั้น โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของไอเทมและ prop บ้างนะคะ ว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนก่อนหน้าบันทึกคลิปเนี่ยพี่ได้เช็คของดูแล้วนะ เอาแน่ๆคือไล่มาตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์เนี่ยไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะมีในอันสุดท้าย แจ้งก่อนวันนี้พี่ลงเรื่องสั้นขายขำแก้หน้าไปก่อนนะคะ เนื่องจากว่ายังทำประธานแฟดกับเฟื่องฟ้าไม่เสร็จเลย มีการอัปเดตซะก่อน น้องๆคนไหนมีเวลาเยอะก็ช่วยพี่สำรวจนิดนึงนะคะ เผื่อมีความลับอะไรซ่อนอยู่ในการอัปเดตรอบนี้ อ่าเนี่ยไล่ไปจนใกล้ถึงอันสุดท้ายแล้วค่ะ อย่างที่เห็นนะเป็นของเดิมๆทั้งหมด นี่และอันนี้ other ค่ะ เลื่อนลงไปล่างสุดเลย และด้านล่างสุดที่เพิ่มมามันจะมีเป็นกระเป๋าค่ะ มากมายหลายแบบด้วยกันเลย ซึ่งเป็นกระเป๋าแบบ prop ซึ่งกระเป๋าแบบ prop ก็คือมันไม่ใช่แค่กระเป๋าถือ นี่ค่ะอย่างที่เห็นเลยมันจะสามารถจัดแล้วก็วางลงไปได้ อันเนี้ยพี่ว่าถูกใจน้องๆที่อยากเปิดร้านกระเป๋าแน่นอน เนี่ยเราสามารถสร้างเป็นร้านกระเป๋าแบรนด์ดังๆนะคะ หรือว่าจะเป็นร้านกระเป๋าแบกระดินธรรมดาตามตลาดนัดก็ยังได้ ซึ่งสะดวกมากๆเลยค่ะ มันจะทำให้เวลาที่เราสร้างตลาดนัดเนี่ยอารมณ์มันจะสมจริงมากขึ้น อารมณ์ประมาณว่านางเอกเนี่ยชอบของเซลล์ลดราคา ก็เลยไปรุมถึงแย่งกันกับพวกสาวๆ เอาล่ะท้ายคลิปกันแล้วนะคะ นี่คือการอัปเดตรอบนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดอัปเดตก็ลองไปอัปเดตดูนะ ไม่แน่ค่ะวันถัดไปอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมให้เรามาเก็บตกอัปเดตกันอีกก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงลานจอดรถหน้าบ้านผู้ชาย พี่เกือบลืมไปเลย มีวงกลมสีน้ำเงินให้เรากด action ค่ะ เมื่อกดแล้วมีอะไรเกิดขึ้นเอ่ย อ่ะ กดโอเคไปก่อนเลย อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ว้าว มีรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา มอเตอร์ไซค์คันใหม่ด้วย ซึ่งก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่สีเดียวกับชุดตำรวจของเราเป๊ะๆ มาค่ะ ตอนนี้เราไปแว้นจับผู้ร้ายกันก่อนดีกว่าหมู่บ้าน Lovely Sakura ใกล้จะเป็นเมืองทุกทีแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกระดิ่งช่องให้กันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันอีกทีคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ